มานะครับทุกท่านมาต่อในเกม Into the Dead มากับเนื้อ เรื่อง Tempest นะฮะ
Hey, Mabel. How's he doing?
เฮ้ยเมเบิลเขาเป็นยังไงบ้าง
His fever's getting worse.
ไข้ของเขาแย่ลงนะ
When you reach the pharmacy, check the
พอเธอถึงร้านขายยาตรวจพวกขวดดูนะ เอาทุกอย่างที่ลงท้ายด้วยซินวินเข้าใจไหม
Yeah.
ได้ค่ะ โอ้ พระเจ้า
What is it?
มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไปต่อ เดี๋ยวฉันกลับมานะ
Mabel?
เมเบิล
Hello?
ฮัลโหล ให้ตายสิ เสียง เอ ดับเบิลยู มา ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมจะอยู่ผมในรายการ โอ พี เค นะฮะ กับเกม Into the Dead ในเรื่อง Template ในตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่าเราก็เดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับสำหรับในเรื่อง Template มาดูกันนะครับว่า part นี้จะมีอะไรที่หักมุมเรามากน้อยแค่ไหนนะครับแม่ <laughs> เพราะฉะนั้นมาเราจะจับตาจับตูดนั่งดูกันต่อไปนะฮะ ปืนไฟฟ้าอีกแล้ว ไม่ชอบเลยอุ้ยน่ะโดนจนได้ นี่แหละฮะ มันไม่ตายนะครับ บางตัว บางตัวมันอึดอ่ะ มันไม่สตันด้วย อืม อืม ค่อยๆ โอ้โห พระเจ้า ได้เหลือแต่อูซี่ไปนะฮะ โอ้ยเก้าร้อยกว่าเมตรนะครับ เจ้า โอ้ ฝั่งซ้ายมีกระสุนอยู่ ยิงแบบประหยัดนะฮะ <laughs> ยิงเยอะไม่ได้ มีระเบิดก็ต้องใช้ระเบิดอะจังหวะเนี้ย โอ้โห ด้านหน้า ระเบิดไป โอ้โดนนิดเดียวเองนะครับ หกร้อยเมตร เหลืออีกสองด่านนะครับ ก็อีกไม่ไกลละ โอ้ยวิวทันไหมเนาะอืม เกือบละ เกือบละ โอ้โห เกือบ โอ้ เยี่ยม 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 เราได้กระสุนมาเติมใหม่พอดีนะครับ โอ้โห สามร้อยเมตร ยังพอถูไถได้อยู่นะครับ กระสุนสิบนัด โอ้ย ซอมบี้ใส่เกราะ อย่าไปยิงมันนะฮะ <laughs> ยิงไม่ค่อยเข้า โอ้ย กระสุนหมดละ ระเบิดลูกสุดท้าย อืม มา ซอมบี้เดินไปทางไหน ผมจะเดินทางตรงข้ามนะฮะ ต้องรอดแล้วจังหวะนี้ โอ้ย อีเชสทันไหมวะ โอเค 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 โอ้ เดินด้านตรงข้าม เดินด้านตรงข้าม โอ้ย เกือบไม่รอด นี่ฮะ ดักสโต ร้านขายยา
That's it.
ที่นี่มา ดักสโต ดักไม่ใช่เป็ดดำนะฮะ เข้าใจมุกไหม <laughs> เป็ดดำ เป็ดดำ
Come on, come on.
ไหนนะ มันอยู่ไหนนะ
Mabel?
เมเบิล
Mabel?
เมเบิล
There's nothing here.
ฉันไม่เจออะไรที่นี่เลย
Mabel?
เมเบิล บ้าจริง อุ้ย Staff only อ้าว เฉพาะเจ้าหน้าที่อย่างนั้นเหรอ เฉพาะพนักงาน ใครเอ่ย อ้าว เฮ้ย อ้าวเขาวิ่งหนีไปแล้วฮะ ยาหมดแล้ว บ้าจริง
Wait up!
อย่าเพิ่งไป อ้าวเขาจะหยุดให้เธอเหรอ <laughs> มานะครับรอบนี้ผมก็เอา เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า กับปืนปลอเยเกอร์มาใช้นะครับหรือ เอ็ม สิบหก ก็แหละอืม มา เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งตามชายคนหนึ่งไปนะครับ โอ้โหแล้วมันวิ่งไวมาก เราตามไม่ทันนะเนี่ย <laughs> ไวจริงๆ แดงภาพแดงสดมาก สดไปก็ไม่ดี <laughs> แม่มันปรับได้นะครับแต่ว่าผมปรับเยอะไปหน่อย หนึ่งร้อยสามสิบกว่านัดโอเคยังได้อยู่ อืม ก็ค่อยกาดแบบบางจงนะฮะ โอ้โห แล้วไอ้นั่นก็วิ่งไวเหลือเกินจำไม่ผิดมันเพิ่ง มัน <laughs> เพิ่งออกมาเมื่อกี้เองอุ้ยเรื่อยโอ้โหเอาไม่ทันนะครับ ช่างมันเถอะ อย่างน้อยเราก็มี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า กับเยเกอร์นะครับ ใช้ไปแบบชิวๆอืมเรียบร้อยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยฮะกระสุนหนึ่งนัดสุดท้ายอืมวีโหวตด่วน อู้ยาเกือบละ เอออืมเยเกอร์ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะในสถานการณ์แบบนี้ มาเหลือสำรองอีกต้องร้อยกว่านัดนะครับผมใช้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นี่แหละ สามร้อยเมตรชิวๆนะครับ แม่ไม่นานเท่าไหร่ นะครับ แหมชาร์จวันพัดเครื่องไว้ <laughs> แหม มันเต็มพอดีแล้วก็โชคดีที่เราไม่แตกนะครับ อืมเรื่อย อุ้ยกระสุนหมดอีกแล้ว อืม โหอีกยิงอีกแค่สองนัดเป็นกระสุนไฟเลยนะฮะ <laughs> หน้าไม้ ยังไงยังไงโอ้ขโมยนั่นไงว่าละ โอ้โหหน้าไม้
It's all right.
ไม่ต้องกลัว
Listen, I don't want to hurt you.
ฟังนะฉันไม่อยากทำร้ายคุณหรอก
I just need to look in the bag,
ขอแค่ฉันดูกระเป๋าคุณหน่อยได้ไหมโอเค
okay?
ได้โปรดได้โปรดคือ
Don't move!
มีผมมีอย่าขยับ นะ
Keep your hands up.
ชูมือขึ้น ได้โปรดคือผม นี่ไงยาเจอแล้วเฮ้ยหยุดนะจึกอ่ะอุ้ยเขาจะหยิบ วิทยุเฉยๆ
Oh God.
โอ้พระเจ้า ก็นึกว่าจะหยิบปืน วิน ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม พูดกับฉันหน่อยสิไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่เป็นไรจ้าพ่อกำลังกลับมาแล้ว เฮียพ่อไม่กลับแล้วลูกเอ๋ยโอ้ยตายตายตายนะฮะไปยิงคนมีครอบครัว อืม เศร้าเลยเป็นไงบ้างเจอมันไหม
Yeah.
เจอค่ะ
What happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ
You okay?
คุณปลอดภัยดีไหม ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดพวกปีศาจหาทางลอดรั้วเข้ามาจนได้ มีพวกมันอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลย ระวังให้ดีว่ะ มานะฮะ mission สุดท้าย แม่ chapter ที่สิบสอง mission ที่สิบสองสิต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลือกเหมือนเดิมนะครับเวกเตอร์กับซีรูนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้นี่คือแบบจังหวะซิทคอมมากนะครับคือแบบตอนนั้นแบบตัวละครเรามันก็ถือธนูด้วยนะฮะไม่ใช่ธนูดิเขาเรียกหน้าไม้นะครับ แหมแล้วคือแบบมันก็ไม่เขาบอกให้ยกมือมันก็ไม่ยกค้างไว้นะมันจะไปหยิบวิทยุออกมา แล้วคือมึงบอกก่อนก็ได้มึงจะหยิบวิทยุ ผมเชื่อว่าตัวละครเราน่าจะคิดว่าฝั่งนู้นน่าจะหยิบปืนนะครับก็เลยยิงธนูออกไปยิงหน้าไม้ออกไป ส่วนตัวสำหรับผมผมมองว่ายังไงก็รู้ไหมฮะมันคือการเอาตัวรอดนะครับ แต่ ไอ้เหี้ยน่าสงสารนะครอบครัวนั้นน่ะ คือหัวหน้าครอบครัวคนเป็นพ่อไม่ได้กลับไปหาลูกนะครับแล้วลูกก็ไม่รู้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย Into the Dead หักมุม <laughs> จบแล้วนะฮะแต่เราก็มีความจำเป็นเขาก็มีความจำเป็นนะฮะแต่เพียงแค่วิธีการมันผิดนิดหน่อยนะครับ แหมมันเลือกไม่ได้นะครับทุกคน แหม ตัวละครเราก็เลือกไม่ได้นะครับถ้าแบบเอาให้เด็กคนนั้นไป มันก็พ่อของเขาก็จะแบบอืมก็จะไม่หายแบบนี้นะฮะ แหมแต่เอาจริงๆเด็ก ลืมตามาดูโลกแบบนี้ก็ เฮ้ยไม่ได้อะมันแบบมันก็สิทธิ์ของเขาอะเนาะ เศร้าเลยนะฮะ ส่วนตัวสำหรับผมผม รู้สึกกลางๆนะครับ เฮ้ย มีเหตุผลทั้งคู่นะครับแต่เพียงแค่ว่า <laughs> เราอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย จบละมาสี่ร้อยเมตรนะครับไปต่อเรื่อยๆยาวๆ โอ้โห เหลือสี่รูอยู่สี่บ้องเท่านั้นนะครับผมยังไม่รีบใช้ โอ้โหระเบิดใช้ดีเหมือนกันฮะ ไปอีกลูกอืมสวย ไป ตูมโอ้โหรอบนี้ได้น้อยฮะบอมอัดเว้ยแหม่ใกล้จบแล้วนะฮะบอมอัดเข้าไป อืมยี่สิบนัดสุดท้ายนะครับค่อยๆกระลาดแบบบรรจง หมดแล้ว หมดยัง โอเค มาถึงสักทีนะฮะ
Come on, get inside!
เข้ามาข้างในเร็วเร็วเข้า พ่อเรานอนอยู่นี่อยู่นะฮะ ท้องฟ้าสดใส
Whoa.
โอ้
Take it easy.
ค่อยๆหน่อยนะครับพ่อ
I got it.
พ่อไหว นะ
Here we go.
เอาละ
Ah.
อ่า <laughs> เห็นไหม
See? We'll be out of your hair before you know it.
เดี๋ยวเราก็จะไม่อยู่รบกวน คุณแล้ว
You stay as long as you like.
พวกเธอจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้นะ
It's no bother.
ไม่รบกวนฉันหรอก
Listen, Mabel,
ฟังนะเมเบิล
we appreciate
เราซาบซึ้งทุกอย่างที่คุณทำให้เรามากนะครับ
everything you've done for us. We were in
แต่ตอนนี้เรา
big trouble out there.
หมดหนทางจริงๆ
Well, shoot.
ก็นะ
It's your daughter you should be thanking.
ไม่หรอกลูกสาวของเธอต่างหากที่ต้องขอบใจ
Kid's got guts.
เด็กคนนี้กล้าหาญดี ครับ
She does.
เธอกล้าหาญจริงๆหมา
They were strays.
พวกมันไม่มีบ้านนะหึ
The dogs.
พวกหมานั่น
They get confused after a storm.
จมูกพวก มันสับสนนะ หลังจากที่เกิดพายุ
They lose the scent and can't find their way home.
แยกกลิ่นไม่ได้แล้วก็เลยหาทางกลับบ้านไม่ได้ส่วนใหญ่ก็หิวโซใกล้ตายตอนที่ฉันไปเจอ
Mostly half-starved when I find them.
เข้า อะนะ
There'll be a lot of them out there now, I bet.
ต้องมี พวกมันเต็มไปหมดที่ข้างนอกนั่น
Scared,
แหมคงจะหวาดกลัวและสับสน
confused.
แล้วก็ดิ้นรนและสิ้น หวัง
It's a desperate world.
มันเป็นโลกที่ ต้องดิ้นรน
We do what we can to survive.
เราทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอด
Yeah.
ค่ะ
Come on.
ไม่เอานะ
It's nice and quiet now.
ตอน นี้กำลังสงบแล้วก็อยู่อย่างสบายเลย
Let's hook some fish.
ไปตกปลากันเถอะ โอเคครับ เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอบคุณทุกท่านที่ดูแต่ต้นจนจบสำหรับเนื้อเรื่อง TEMPEST นะครับ เอาไว้เจอกันในเนื้อเรื่องสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย